มีงบประมาณไม่ถึง 35,000 คุณก็สามารถใช้ไฟฟรีหุงข้าวซักผ้าได้อย่างสบายๆ ไปดูกันว่าเป็นยังไง นี่คือรถต้นแบบที่ผมเอาไว้ใช้งานจริง เอาไว้เข้าไร่เข้านานะครับ นี่ครับผมต่อสายตรงนี้ไปนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ผมเปิดไฟทิ้งทั้งคืนได้นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ พร้อมแผงนะครับ หรือจะเอาอินเวอร์เตอร์อย่างนี้อย่างเดียวก็ได้ครับผม สเปคนะครับ 1,600 วัตต์นะครับ นี่แหละครับ เรามาดูนะฮะ ตอนนี้เวลาเช้านะครับ มาดูกัน นี่นะฮะ กินไฟอยู่ที่ 200 วัตต์หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับ แบตเตอรี่ยังเหลือ แสงยังไม่มานะครับ ผมเปิดพัดลมทิ้งไว้ด้วยเห็นไหมครับนี่ ใช้งานได้จริงนะครับ นี่ฮะ หุงข้าวแล้ว ข้าวสุกแล้วเห็นไหมครับ ตอนเช้าก็ต้องมีอาหารตอนเช้าเห็นไหมครับ ต้มน้ำร้อนได้นะครับ หลายคนสงสัยนะครับ ไอ้ตัว 1,600 วัตต์เนี่ยมันทำได้จริงใช่ไหม ผมตอบได้เลยครับว่าได้จริงนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ผมทดสอบจริงๆนะครับ ผมเริ่มต้นแค่แผงเดียวนะครับ เป็นแผง 600 วัตต์นะครับ ตรงนู้นน่ะแผงเดียวจริงๆ แล้วปรากฏว่าใช้งานได้พัดลมได้นะครับ แต่ อยากให้ประสิทธิภาพสูงสุด ผมแนะนำขั้นต่ำที่ 3 แผง แต่เขาสามารถรับได้สูงสุดคือ 6 แผงนะครับ แต่ผมพูดง่ายๆว่า ชุดนี้ ถือว่าผมใช้งานจริง เนี่ยผมเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืน ธรรมดาผมเปิดไฟตรงที่สว่างหมดเลยนะครับ แล้วมันใช้งานได้จริง พัดลมก็ยังเปิดอยู่เห็นไหมครับเนี่ย ผมใช้งานจริงๆ หุงข้าวจริงๆครับ เห็นไหมฮะ แล้วถ้า อ้าวเราใช้เกิน 1,600 วัตต์จะเกิดอะไรขึ้น เครื่องจะตัดการทำงานนะยกตัวอย่างนะครับ วิธีการใช้งานที่ถูกต้องที่ผมแนะนำให้ท่านเนี่ย ต้องคำนึงถึงนะฮะ วิธีการใช้งานมันจะมีเลขบอกเห็นไหมฮะ <coughs> เนี่ย200 วัตต์กระแสที่กินอยู่นะฮะแบตเตอรี่จ่ายมาที่ 117 วัตต์ แต่ถ้าเอาแผงโซลาร์เซลล์มาช่วยเนี่ย100 วัตต์เห็นไหมครับ เนี่ยตอนนี้แดดยังไม่ออกนะครับ ผมใช้แค่2แผงก่อนนะผมจะลองชุดนี้เพราะว่าชุดนี้มีคนสั่งเข้ามาเยอะมาก แต่ผมลองในแผงน้อยๆก่อนว่ามันใช้ได้จริงไหม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามันเกินนะฮะผมจะลองกดดู มันเกินมันจะขึ้นว่า overload และเครื่องมันจะดับ ไม่ต้องกลัวครับ ท่านปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ ใช้ได้ปกติเลย ผมจะลองดูนะฮะ ต้มน้ำร้อนเลยนะฮะ มาดูกันนะครับ เนี่ยไปที่ 1,500 วัตต์เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้ฮะ เนี่ยผมหุงข้าวและต้มน้ำร้อนด้วยเห็นไหมครับ แบตเตอรี่เป็นระบบ 24 โวลต์ 80 แอมป์นะครับ ถ้าใช้งานกลางคืนเปิดพัดลมเนี่ยแบบเนี้ยได้ทั้งคืน แสงสว่างอีก 4-5 หลอดสบายๆ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้แบตจ่ายอยู่ที่ 66 แอมป์แบตเตอรี่เต็มก็คือ 80 แอมป์นะครับ ตอนเนี้ยไม่เกิน 1,600 วัตต์เนี่ยใช้ได้นะครับ เนี่ยดูทุนดูตัวเลขนี่ก่อนนะครับ ถ้ามันขึ้นไปที่ 1,600 วัตต์ไอ้ตัวโหลดที่จ่ายนะครับ แต่จริงๆเขาสามารถจ่ายแบบ over ได้นิดนึงนะครับเนี่ยตอนนี้ฮะ ตอนนี้แสงแดดยังไม่มานะครับ เห็นไหมครับ แสงแดดมาน้อยมาก นี่คือผลของการใช้งานจริงครับ เนี่ยที่ผมอธิบายเนี่ยชุดเนี่ยไม่เกิน 35,000 ครับผม เพราะปกติเนี่ย ผมจัดโปรเนี่ยอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ 1 ตัวนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ 600 วัตต์ 3 แผงพร้อมสาย 15 เมตร แล้วก็พร้อมใช้งานจริงๆนะครับ เอาไปติดตั้งตรงไหนก็ได้ หรือท่านจะจัดสเปคลดน้อยลงมาก็ได้ ไม่เกิน 35,000 ผมปล่อยให้ 33,500 ครับผม สนใจก็ทักเข้ามาเลยครับผม